มาจ้าเก็บโหระพาไปอัน เจียวไข่ให้พ่อใหญ่อ้วนกัน เข้าหน้าหนาวที่เข้าหน้าหนาวละเริ่มเย็นแล้วเด้ เย็นละ เจียวเจียวไข่พ่อใหญ่อ้วนกันกับปิ้งปลา ปลาแซลมอน ปลาจ้า เก็บ โหระพากันที่นี่ อ่าเรียบร้อย เก็บมาละ แช่น้ำไว้สักก่อนเดี๋ยวล้างจริงๆบ่มีหยังดอก มีอย่างเดียวละแมงมาไต่เนาะ เพราะว่าปลอดสารเด้ ได้ใบบ่งามก็เด็ดออก ไข่สี่หน่วย กินสองคนนะแบ่งกันนะว่าแต่ให้ให้ละให้เพิ่นหลายกว่านะ ให้นางสองตอนนี่กินตอนเดียว จ้า แบ่งเป็นสองตอน ไข่เจียวกับโหระพาไข่เจียวโหระพา ไข่เจียวโหระพาจ้า จ้า ของพ่อใหญ่อ้วน นี่แบ่งออกกัน เจ้าของกินน้อยๆนะมันหลาย <laughs> ให้พ่อใหญ่อ้วนหลายๆ ไปจัดไป ของพ่อใหญ่อ้วน คนเฮ็ดเอาซ้ำนี่ก็พอ ร้อยแล้วจ้าเมนูเช้านี้ อันนี้จะของกินเอง ทำนี่ก็พอ ของพ่อใหญ่อ้วน
この地区まで約きゅうてんごキロメートルを。
鉄道で延伸した場合のシミュレーションが。
บ้านนี้สิเป็นจั่งซี้ นั่งกินไผกินมัน เบิ่ง iPad ไผ iPad มัน <laughs> ประตูน้ำแข็งเนี่ยนี่ ปานนี้บอกให้เราถ่ายอั่นทอดสด <coughs> ซื่อลืออยู่นะ ให้เว้าคนเดียวว่าถ่ายทอดสด <laughs> ขาคนบ่มีเขามาเบิ่งเฮ็ดจั่งใด ยังบ่ได้ถ่ายดอก เบิ่ง iPad ไผ iPad มา ไปจากกินให้แล้วกัน เดี๋ยวสิได้พานางนีนาไปซัมโปะ